โรงเรียนบ้านคูนายสัง จังหวัดสงขลา ตั้งอยู่เลขที่ 92 หมู่ที่ 6 ตำบลแค อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 มีเนื้อที่ 14 ไร่ 1 งาน 75 ตารางวา ในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนบ้านคูนายสัง ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 4 ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงมีกระแสพระราชดำรัสให้ร่วมกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง โรงเรียนบ้านคูนายสัง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีผู้เรียนจำนวน 191 คน มีบุคลากรทั้งสิ้น 20 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสาวิตรีแก้วจินดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูนายสัง อัตลักษณ์โรงเรียน สุขนิสัยดี มีมารยาทงาม เอกลักษณ์โรงเรียน ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้
หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรหาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลชนกทองศรีจันทร์ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนชาเหมือนแก้วค่ะ พวกเราทั้งสองคนเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านคูนายสัง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 หนูขอนำเสนอกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านค่ะ โดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านคูนายสังได้รับพระราชทานหนังสือพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
พระราชทาน พระราชานุเคราะห์โครงการต่างๆมาโดยตลอด ปรากฏเห็นเด่นชัดในพระราชกรณียกิจ ของพระองค์ในการพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่องยาวนาน ทรงเป็นพระมิ่งขวัญ สถิตกลางใจพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า จากพระราชจริยวัตรและความสนพระทัยในการอ่าน การจดบันทึก การเขียน และการเรียนรู้ ดังหนังสือพระราชนิพนธ์จำนวนมาก
ซึ่งเป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกันว่า พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรม ประเภทต่างๆ อาทิ สารคดี บันเทิงคดี บทความ เป็นร้อยกรองและร้อยแก้ว ผลงานพระราชนิพนธ์เป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่าทางวรรณศิลป์ แสดงถึงความเอาพระราชหฤทัยใส่ให้ความสำคัญในการใช้ภาษาไทยและวรรณคดีไทย
รวมทั้งสาระความรู้และข้อคิดในแง่มุมต่างๆ อย่างน่าสนใจยิ่ง สามารถเป็นแบบอย่างอันดีงามให้แก่เด็กและเยาวชนไทย ในการมุ่งเน้นปลูกฝังและส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การเรียนรู้ และการแสวงหาความรู้สร้างสรรค์ตลอดชีวิต
โรงเรียนของเราได้จัดประชุมวางแผนเพื่อทำแผนกิจปฏิบัติการหลายโครงการ หนึ่งในนั้นก็มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาภาษาไทย ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมจัดบรรยากาศมีหนังสือหลากหลาย มีมุมหนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือทั่วไป นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ของโรงเรียนบ้านคูนายสังมีดังนี้ค่ะ
1. เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีนิสัยรักการอ่าน การค้นคว้า และแสวงหาความรู้ด้วยตัวเอง โดยผ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง
2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้มีการดำเนินงานจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ทั้งในโรงเรียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ พวกเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างไปชมกันเลย
1. กิจกรรมบูรณาการการอ่านในรายวิชา ในด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านคูนายสัง ได้นำพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาบูรณาการในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในทุกรายวิชา 2. กิจกรรมแนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์
พื้นภาษาได้อาหารนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ท่านได้ไปที่ฝรั่งเศสค่ะ ท่านได้ไปที่ปารีสที่ฝรั่งเศสนะคะ ท่านได้ นั่งประสบการณ์ในฝรั่งเศสใน
เรียนรู้ของพระเทพใน ประเทศเยอรมนีนะคะ พระเทพนะคะได้ไป เรียนหรือไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยอาเค
3. กิจกรรมปริทัศน์หนังสือ โรงเรียนบ้านครูนายสังได้จัดกิจกรรมการปริทัศน์หนังสือหรือแนะนำหนังสือผ่านกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยการสรุปรายละเอียดของเนื้อหาโดยย่อให้น้องๆฟัง
4. กิจกรรมบันทึกชื่อหนังสือ
5. กิจกรรมเล่มนี้ที่หนูรัก สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลชนกทองศรีจันทร์ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำขิงค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านครูนายสัง หนูชอบหนังสือเล่มนี้มากเลยค่ะ เย็นสบาย ชายน้ำ เพราะเป็นหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ ทรงบันทึกไว้เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน
ชื่อเด็กหญิงขวัญฤทัยเตเผือค่ะ หนูชอบหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือประพาสภาษา
หนูชื่อเด็กหญิงซู หนังสือพระราชนิพนธ์ที่มีชื่อว่าไทยเที่ยวพม่าค่ะ
ชื่อเด็กหญิงประภาสช่วยจันทร์ หนูชอบหนังสือเล่มนี้ค่ะ เรื่อง พื้นภาษาได้อาหาร หนังสือเล่มนี้ท่านได้ไปที่ฝรั่งเศส ท่านได้รับประสบการณ์ต่างๆที่ฝรั่งเศส
หนูชื่อเด็กหญิงกรุณาแก้วผสมทองค่ะ หนูชอบหนังสือประพาสราชสถานเล่มนี้มากเลยค่ะ ได้รู้ถึงขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมของประเทศอินเดีย 6. เกม
ค่ะวันนี้เราจะมา
ทำกิจกรรมนะคะ มีชื่อว่าผลงานสร้างสรรค์กับแก้วนะคะ กติกามีอยู่ว่าให้น้องๆไปหยิบฉลากตรงนู้น มันจะมีหมายเลข1ถึง7แล้วก็จะมีหัวข้ออยู่ด้านซ้ายมือตรงนู้นนะคะ ให้น้องๆ ถ้าน้องๆหยิบหมายเลขไหนได้ ให้น้องๆไปดูตรงนู้นเลย มันจะมีหัวข้อ แล้วเดี๋ยวพี่ๆจะมาแจกแก้วตรงนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ น้องๆได้หัวข้อไหนก็จะนำมาเขียนตรงนี้ และเนื้อหาที่ในหัวข้อนั้นๆ น้องก็จะมาเขียนตรงนี้นะคะ แต่ละหัวข้อนะคะ เราจะทำการประกวดกันนะคะ เราจะมี3รางวัลด้วยกันนะคะ แต่ค่ะมุมนี้นะคะเราจะทำการหยิบฉลากกันนะคะ ถ้าได้ตัวเลขไหนก็จะไปดูหัวข้อตรงนู้นเลยนะคะเอาทำการหยิบได้เลย
ฟังตัวเลย
ถ้าคนไหนหยิบแล้วนะคะ ให้พี่ฟ้าใสตัดได้เลย ถ้าน้องๆหยิบฉลากจากตรงนู้นแล้วได้หมายเลขอะไรจะมาดูตรงนี้เลยนะคะ จะมีหัวข้ออยู่ และหัวข้อนั้นน้องๆก็จะเอาไปเขียนบนหัวแก้วนะคะ แล้วก็ในหัวข้อนั้นอ่ะมันจะมีเนื้อหาที่สำคัญอยู่และน้องจะมาเขียนใน แก้วนั้นนะคะ พี่จะให้เป็นกระดาษไปนะคะ จุดที่4นะคะ เราก็จะมาทำการระบายสี แล้วก็ประกวดเนื้อหาแล้วก็ มอบรางวัลนะคะมันจะมีด้วยกัน3รางวัลด้วยกันนี่เลยค่ะ นี่คือรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3
น้องเขาได้เลขซ้ำกัน
เกมที่2นะคะจะชื่อเกมว่าเกมตาไวได้แต้มนะคะ กติกามีอยู่ว่าให้นักเรียนอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ทั้ง7เล่มนะคะ ให้เข้าใจเราจะใช้เวลาในการอ่าน 20 นาทีนะคะ แล้วพวกเราก็จะแจกบัตรคำให้นักเรียนคนละ7ใบด้วยกันนะคะ และให้หาคำตอบในหนังสือที่เรากำหนดให้นะคะ ก็จะมีคำสำคัญทั้งหมด 7 คำด้วยกันนะคะ
สำหรับเกณฑ์นะคะ คนที่ส่งคำตอบเป็นคนแรกและถูกต้องจะได้2คะแนน คนที่ส่งคนที่2และถูกต้องจะได้1คะแนน และคนที่ส่งหลังจากนั้นจะได้ 0.5 คะแนน ผู้ใด คะแนนสูงที่สุดจะเป็นผู้ชนะค่ะ
ถ้าน้องๆเข้าใจแล้วเราก็จะมาเริ่มเกมกันเลยค่ะ
จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน พวกเราได้ความรู้และสนุกมากๆค่ะ เหมือนได้ท่องโลกกว้าง ซึ่งสามารถนำพระจริยวัตรของพระองค์ท่านมาใช้ คือการจดบันทึกและการถ่ายภาพนำมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียนของหนูได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ